สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้มาเดี๋ยวเราเอ้าเย็นเฟยมาสู้เหรอ <laughs> ก็เป็นกิจกรรมการฝึกฝนประลองแมลงชุดเกราะAratakiอันยิ่งใหญ่นะคุณ อันนี้เป็นรายละเอียดสำหรับห้องที่สามนะคะ ซึ่งก็อันนี้คนใหม่ที่สนใจคือน้องเย็นเฟยเองเนี่ยแหละคุณ ก็จะมีอันนี้นะคะ ข้อได้เปรียบด้านประสิทธิภาพอันแน่ชัด อันนี้จะมีขนาดทั้งใหญ่และหนักเชี่ยวชาญในการพุ่งโจมตี โจมตีด้วยการสั่นสะเทือนพื้นดินอย่างต่อเนื่องก็จะมีวงอยู่รอบๆ เดี๋ยวตรงนี้น่าจะมีเรื่องราวที่เราไปคุยกันกับน้องเยียนเฟยเพิ่มเติมนะคะ ในกิจกรรมนี้ก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้แหละคุณก็เริ่มที่คุยกับตัวละครก่อน คุยเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยไปเล่น ก็จะให้เราเล่นเล่นแบบอ่าแบบแรกได้เรียบร้อยเลยเนาะ
やあやあ、調子はどうだ？
ผู้เข้าแข่งขันอุปกรณ์บทขยี้
荒滝ギラギラ虫相撲大修行の進捗を私にも見せてくれ。
เอ๊ะฉันมาแล้วไหนให้ฉันดูหน่อยสิว่าการฝึกฝนประลองแมลงชุดเกราะAratakiนะคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว อุ๊ยเธอมาได้จังหวะพอดีเลยเยียนเฟย
大恩人、
คุณผู้มีพระคุณขอบคุณที่ช่วยจัดการเรื่องการจัดกิจกรรมแล้วก็ภาพโปรโมทสุดเท่นะครับ
今回の大会開催を手伝ってくれてあんがとな。あと、あの超かっこいい告知へも。でもよ、
แต่ว่านะ
その様子を見るに、
ดูจากท่าทางของคุณแล้วนะอย่าบอกนะว่าอยากจะมาประลองแมลงด้วยตัวเองสักตาสอง
大恩人も参加するつもりか？
ん？
ตาอะไรแบบนี้เหรอเอ๊ะไม่ได้เหรอ
ダメなのか？よく海外貿易をやっている大口の顧客がいて、
ฉันนะมีลูกค้ารายใหญ่ที่มักจะทำธุรกิจต่างแดนอยู่บ่อยครั้งและมีครั้งหนึ่งนะฉันช่วยให้เธอชนะคดีใหญ่
一度彼女の重大案件の裁判を勝訴に導いたことがあってな。
เธอเลยให้ของขวัญฉันมามากมายแล้วก็มีโอนิคาบุโตะสุดพิเศษด้วยอะนะ
それでたくさんの贈り物をもらって、中に特別なオニカブトムシがいたんだ。
เป็นหนึ่งในนั้น อุ๊ยเย็นเฟยได้โอนิคาบุโตะด้วยเหรอ
当時は飼い方がわからなかったから、バイヤに面倒を見てもらってたんだが、
ตอนนั้นน่ะฉันไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดนี้ต้องเลี้ยงยังไงเลยขอร้องให้คุณยายช่วยฉันดูแลช่วงหนึ่งนะตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าโอนิคาบุโตะตัวนี้น่ะจะแข็งแรงสุดๆไปเลย
今見るとこのオニカブトムシ、結構屈強なことに気づいた。虫相撲に参加しても、
ถ้าเขาร่วมการประลองแมลงแล้วก็คงไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังหรอกใช่ไหม
興ざめってことにはならないだろう。
恩人姉さんを侮るな、キヨ。
ล่ะ อุ๊ยอย่าดูถูกพี่สาวผู้มีพระคุณเชียวนะราชาปีศาจ
虫相撲の経験はないが、
ถึงพี่เขาจะไม่มีประสบการณ์ในการประลองแมลงแต่เธอจะส่งโอนิคาบุโตะที่น่าทึ่งและแข็งแรงที่สุดออกมาร่วมประลองนะ
驚くほど屈強なオニカブトムシが出てくる。
そうなのか？
โอ้อย่างนี้นี่เอง
だったら
ถ้างั้นก็ให้มือซ้ายแขนขวาของราชายอดเซียนคอยสั่งการแดงเรืองฤทธิ์ไม้หนึ่ง
棋王の右腕が指揮する赤目に一緒に出てもらう。ダチ公ならどんな相手でも冷静に戦える。
ออกไปต่อสู้ก็พอแล้วเพื่อนรักของฉัน ไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนก็ยังสงบนิ่งได้ ขอบคุณที่ชมนะครับ
旅人が私と戦うのか。
เอ๊ะงั้นจะให้นักเดินทางมาเล่นกับฉันสักตางั้นเหรอ
いいだろう。
ดีเลย
こういう遊びのコツはまだよくわからないが、
ฉันยังหาเคล็ดลับของเกมนี้ไม่เจอถ้าฉันสั่งการได้ไม่ดีก็ยกโทษให้ด้วยนะ
うまく指揮ができなくても許してくれよ。
ครับผมก็จะมีวิธีสอนเล่นอ่านิดนึงเนาะคุณ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาท้าทายที่มุ่งเน้นกันนะคะ รางวัลการท้าทายก็เหมือนเดิม ก็คือแบบเราต้องชนะแบบทุกอันเนาะ ก็หลักๆเลยคุณเล่นแค่สองอันก็คือมุ่งเน้นกับสุดกำลังก็พอนะคะ ก็เขาโอนิคาบุโตะของเยนเฟยจะกำลังรบค่อนข้างแข็งแกร่งในระยะประชิด ซึ่งอันนี้เราก็ต้องดูเนาะ แล้วเขาจะโจมตีด้วยการสั่นสะเทือนพื้นดิน มา เดี๋ยวเราจะเริ่มการฝึกฝนประลองแมลง เขาตัวใหญ่กว่าจริงด้วยคุณ ทีนี้เราต้องชนก่อน ชนก่อนได้เปรียบ <laughs> ไม่ชนก็ได้ อุ้ย เราลืมกัน นี่แน่ อุ้ยไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ อย่า อย่านะ เราเหนื่อย เราเหนื่อย คือ ไปกัน อ้าว อันนี้กันไม่ได้คุณ เย็นเฟย เย็นเฟยจะแข็งแรงเกินไปแล้วนี่แน่ ไม่ให้ เราค่อยๆกระดึบเข้าไป จะดึบออก <laughs> ไม่ทัน อุ้ย เย็นเฟย อุ้ย กระดึบออกไม่ทันคุณ อ้าวคุณ เราเสียจังหวะไปนี่แน่ <laughs> เดี๋ยวแบบสุดกำลังต้องดูเขาดีๆคุณ ปลดล็อกความยากสุดกำลังเนาะ เฮ้ การประลองแมลงยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกมากเลยนะเนี่ย
エンヒのオニカブトムシは強いな。
โอนิคาบุโตะของเย็นเฟยน่ะแข็งแกร่งมากต้องบอกว่าสมแล้วที่เป็นที่เป็นโอนิคาบุโตะที่มาดามปิงคอยดูแลนะ
さすがはピンバーヤが手塩にかけて育てたスペシャルオニカブトムシ。
<laughs> นี่มันโกงให้เซียนดูแล
ほらな、恩人姉さんのオニカブトムシは厄介な相手だっただろ。
<laughs> ไม่ไม่แบบนั้นหรอกมั้งนายดูสิโอนิคาบุโตะของพี่สาวผู้มีพระคุณรับมือยากมากเลยละสิ
俺の武将は
ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่พลทหารบางส่วนของฉันน่ะสร้างปัญหาให้นายไม่น้อยนะ
前回たくさん迷惑をかけたけど、装備と仲間の性能差は
บางครั้ง
時に士気で補うのが難しいんだ。
ความแตกต่างระหว่างอุปกรณ์และคู่หูก็ยากที่จะชดเชยด้วยคำสั่งนะนะ ใช่ใช่ใช่แล้ว เอะแฮมโชคดีที่เพื่อนรักของฉันน่ะ เออรับมือได้
ダチコはよく耐えた。
<laughs>
なるほどなるほど。
อย่างนี้นี่เอง
虫相撲の面白さが分かってきたかもしれない。
อย่างนี้นี่เอง ดูเหมือนว่าฉันจะหาความสนุกจากการประลองแมลงเจอแล้วล่ะนะ
楽しいじゃないか。
มีความสุขมากๆเลย
旅人、イット、そして花門玉将。
นักเดินทางคุณอิโตะแล้วก็แม่ทัพฮานากาโด ตอนตอนนี้อ่ะฉันยังอยากจะเล่นเกมต่อที่นี่อะนะ
ここでこのまま遊んでいたいくらいだ。
ไม่ทำงานเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นท้าทายต่อนะคะ แบบสุดกำลังเนาะ ยีบ มา เย็นเฟยเราขอท้าทายหน่อยครับ เอ๊ะไม่แน่ครั้งนี้ฉันอาจจะเจอเคล็ดลับใหม่ๆอะไรก็ได้นะ จะให้โจมตีให้เธอรับมือไม่ทันเลย ปลดล็อกแล้วนะครับ เก็บรางวัลได้นะ อันนี้ต้องตั้งใจ ตั้งใจ ถอยก่อนคุณ โอ้โห สามรอบเลยเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ไม่ให้เล่น เอา อันนี้ต้อง ต้องกระโดดไปข้างหน้าคุณ นี่แน่ ไม่ให้เล่น นี่แน่ ไม่ให้เล่น อันนี้เดี๋ยวเรา เราชาร์จมาเลยคุณ นี่แน่ นี่แน่ ไม่ให้เล่น อีกนิดเดียว นี่แน่ อุ้ย <laughs> ชนะพอดีคุณ <laughs> เกือบแล้ว จริงๆรูปข้างล่างนี่ก็สวยดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ไม่มีทางกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อย่างง่ายๆเลยนะ ก็จริงคุณ โอเค เรารับรางวัลได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ กิจกรรมยังมีต่อให้เปิดให้เล่นอีกสองวันเนาะ แต่ก็เผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้เอ่อเวลาในการเล่น quest ค่อนข้าง quest เปิดกิจกรรมค่อนข้างนานเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ อ้าวฝนลง แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็อ่าจริงสิเราเราชวนเอ่อตอนนี้เปิดระบบ member แล้วนะคะ
傘はいかがでしょう。
ขอบคุณที่สนับสนุนเรานะ
雨水を集めて浄化し、
ขอบคุณที่สนับสนุนเราจนกระทั่งถึงเปิดระบบ
小さな竜に入れて飲み水にする
member เราจะพูดอะไรเนี่ย
特製の傘を売っています
<laughs> พอฝนตกมันมันไม่รู้จะคุยอะไรต่อเลย
の。まさに旅の必需品とも言えますわ。
ก็สามารถดูรายละเอียดสำหรับระบบ member ได้ที่อ่าเอ่อข้อมูลการสมัครหรือมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ
値段はたったのごじゅうアモラですの。
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะแล้วไว้เจอกันนะ
この天気ではキャラバンも進みませんわね。
หรือไปเจอกันในไลฟ์สดก็ได้
モラの収入が
นะคะ
また減ってしまいますわ。
บ๊ายบาย คลิปนี้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
十分なモラさえ払。